แล้วที่ เมื่อวานนี้ ได้เชิญชวนคณะศรัทธาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ ทั่วไปได้ร่วมกันบริจาคต้นเข็ม เพื่อจะปลูก ต้นเข็มจาก สามแยกหลวงตาเข้ามา เกาะกลางถนน อยู่เกาะกลางถนนจนกระทั่งถึง ริมสองฝั่งถนน เมื่อวานก็ที่บอกเชิญชวนให้ร่วมกันบริจาคต้นเข็มมา เพื่อจะปลูก บนถนนหรือบนเกาะกลางถนนพระธรรมวิสุทธิมงคล นับจากตั้งแต่แยก หลวงตา สามแยกหลวงตามหาบัวเข้ามานั้น เราก็เลยตกลงกันว่า จะเชิญชวนปลูกกันในวันที่ 4 กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันประสูติของทูลกระหม่อมฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ เป็นการปลูกต้นเข็มเฉลิมพระเกียรติ ต่อทูลกระหม่อมฟ้าหญิงด้วย ก็เลยขอเชิญชวนเนี่ย แล้ววันนี้เนี่ยท่านผู้การจังหวัด อุดรธานีก็มาด้วยเนี่ย น่า จะให้ลูกน้องสัก2 ขั้น 3 ขั้นนะปีนี้ <laughs> เพราะว่า วันนั้นเนี่ย ที่มาจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติวันที่ 28 เนี่ย ปรากฏว่า ลูกน้องท่านเนี่ยท่านผู้การเนี่ยเป็นผู้ออกความเห็นความคิดเนี่ยนะถึงสามแยกเนี่ย น่าจะเป็นสามแยก น่าจะเป็นสามแยกหลวงตาพระมหาบัวนะ เมื่อ ลองกอบว่าใครนะ เป็นสารวัตรจราจรหรือใครนะ ลอง ก็ แต่ไปพูดก็ไปบอกกับลองกอบว่าถ้าเป็นสามแยกโกบอนเนี่ยไปโฆษณาให้เขาเองเลยนะน่าจะเป็นสามแยกหลวงตาพระมหาบัว บอกโอ้เข้าทางเลย บอกเนี่ยน่าจะต้องบอกให้ผู้การปีนี้ให้2 ขั้นเนี่ย เป็นแนวคิดที่ดีมาก ก็เลยให้ลองกอบเป็นทำหนังสือไปถึงตั้งแขวงการทาง แล้วก็ทางหลวง แล้วก็ทางหลวงชนบท ขอขึ้นป้าย สามแยก แยกหลวงตาพระมหาบัว ก็เป็นความเหมาะสมอย่างยิ่ง สามแยกนี้เป็นสามแยกหลวงตาพระมหาบัว เข้ามาสู่ถนนพระธรรมวิสุทธิมงคล แล้ววันที่ 4 กรกฎาคมก็ขอเชิญชวน คณะสัตยาญาติโยมศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ที่มีโอกาสหรือมีเวลา หรือพอสละเวลามาได้ เราก็สละเวลามาร่วมกันปลูกต้นเข็ม ในเกาะกลางถนนพระธรรมวิสุทธิมงคลมาปลูกให้เต็มให้แดงให้เหลืองอลามไป แน่นไปบนเกาะกลางถนนไปเห็นเกาะกลางถนน ในจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเกาะกลางถนนเต็มไปด้วยต้นเข็มเนี่ยก็ตัดแต่งได้สวย ไปเกาะกลางถนนตรงไหนตรงไหนก็มีแต่ป้ายบรรหารแจ่มใสบรรหารแจ่มใสอยู่ตลอด <laughs> อันนี้ก็บอกข่าวเล่าแจ้งให้แก่คณะสัตยาญาติโยมทราบกันด้วยนะ แล้วนี่ก็ใกล้เข้าพรรษามาแล้ว วันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือน พรุ่งนี้ก็เป็นเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นเดือนเข้าพรรษา ก็ขอเพราะฉะนั้นจึงขอให้คณะสัตยาญาติโยมศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ก็พากันวางแผน คิด วางแผนชีวิตของตนเองว่าช่วงเข้าพรรษา เราจะบำเพ็ญกิจอันเป็นบุญเป็นกุศลเพิ่มพูนขึ้นมาให้แก่ชีวิตของเราได้อย่างไร เพราะว่าช่วงเข้าพรรษาเป็นโอกาสดีอย่างยิ่ง ที่พระสงฆ์ท่านได้เข้าจำพรรษา ตลอดไตรมาสคือ3 เดือนเพราะฉะนั้นแต่ละวัดแต่ละวัดก็จะอบอุ่นหนาแน่นไปด้วยภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาผู้เข้ามาจำพรรษา เพื่อร่วมกันเพื่อรีบเร่งทำความภาคความเพียรในการอบรมจิตอบรมใจ ของตนเองในตลอดพรรษาเพื่อให้มีความเจริญในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่คณะสัตยาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ ที่พอที่จะวางแผนชีวิตของตนเองได้ หรือจัดสรรเวลาของตนเองได้เข้ามาร่วมในการประพฤติปฏิบัติธรรม ในวัดในสำนักต่างๆตามที่ตนเองมีความศรัทธาหรือมีความพอใจ เราก็เลือกคัดสรรเข้าไปสู่สำนักนั้นวัดนั้น หรือจะเข้าไป ใส่บาตรโดยเฉพาะวัดป่าบ้านตาดเราปีนี้เข้าพรรษาภิกษุสามเณรที่วัดจำพรรษาก็ค่อนข้างที่จะเยอะ ตอนนี้เมื่อภิกษุที่อยู่จำพรรษาเยอะ พร้อมไปด้วยอุบาสกอุบาสิกา ท่านก็ต้องการท่านก็ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ท่านหรือมีอาหารการบริโภคเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของท่าน เพราะท่านไม่สามารถที่จะไปขวนขวายแสวงหามาจากการทำไร่ไถนาจากการทำมาค้าขายได้ท่านต้องอาศัยจากการอุปถากวัฏาก จากคณะอุบาสกอุบาสิกาหรือคณะศรัทธาญาติโยมเป็นผู้ให้ท่านจึงได้ชื่อว่าภิกษุภิกษุซึ่งแปลว่าผู้ขอนั่นเองแต่วิธีการขอของท่านก็คือขอด้วยการบิณฑบาตอุ้มบาตรเดินออกไป ถ้ามีท่านใดที่มีความศรัทธาพร้อมที่จะให้ท่านท่านก็ยืนรับด้วยความเคารพคือด้วยความสำรวมนั่นเองนี่คือการขอของพระภิกษุท่านไม่ได้ไปเอ่ยปากท่านไม่ได้ไปบีบบังคับหรือไปอ้อนวอนขอร้อง ในการให้ของบุคคลนั้นบุคคลนี้ อันนี้เพราะนั้นศรัทธาญาติโยมในพรรษา ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าภิกษุที่มาจำพรรษารวมกันก็ค่อนข้างเยอะพร้อมทั้งอุบาสกอุบาสิกาที่เข้ามาอยู่จำพรรษาเพื่อประพฤติปฏิบัติอบรมจิตอบรมใจของตนเองเพราะฉะนั้นเมื่อมาอยู่รวมกันมากรวมกันเยอะอย่างนี้ก็ต้องได้อาศัย อาหารการบริโภคหรือเครื่องอยู่เครื่องอาศัยเพิ่มพูนขึ้นเยอะขึ้นสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ที่จะได้มาก็ได้มาจากคณะศรัทธาญาติโยมเป็นผู้ให้มาตั้งแต่ตอนเช้าก็พากันมาใส่บาตรถวายภัตตาหารต่างๆทั้งหลายให้ท่านอยู่ได้อย่างสะดวกไม่เป็นปริโภทความกังวลท่านก็จะเอาเวลาในความสะดวกของท่านเนี่ยมาภาคเพียรในการศึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมหลักวินัยหลังจากนั้นท่านก็น้อมนำเอาหลักธรรมหลักวินัยที่ท่านได้ศึกษามาแล้วอาจจะศึกษาจากตำรับตำราอาจจะศึกษาจากครูบาอาจารย์ เมื่อท่านมีความฉลาดหรือมีความรู้จากการศึกษาท่านก็น้อมนำเอามาประพฤติปฏิบัติรีบเร่งขวนขวายด้วยความภาคความเพียรในการอบรมจิตอบรมใจของท่านเมื่อท่านมีความรู้ความฉลาดในธรรมวินัยที่ท่านเกิดขึ้นมาจากการประพฤติปฏิบัติของท่านเองแล้ว ท่านก็นำเอาธรรมวินัยที่ท่านมีความรู้ความฉลาดนั่นแหละมาแจกแจงมาบอกกล่าวมาแนะนำต่อคณะสัตยาญาติโยมหรือประพฤติปฏิบัติให้คณะสัตยาญาติโยมได้เห็นเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างเพื่อจะน้อมนำเอามาคิดพิจารณาแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามเมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว พุทธบริษัททั้งสี่ในพุทธศาสนาเราก็คือภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาก็จะเป็นผู้เจริญในธรรมวินัยมีความสุขอย่างแท้จริงเพราะความสุขของพวกเราจะเกิดขึ้นมานั้นมันไม่ได้สุขอยู่ที่ร่างกายร่างกายของคนเรานั้นมันเกิดมามันก็มีความแก่ความเจ็บความตาย เสมอเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นร่างกายของพวกเราแต่ละท่านแต่ละคนนั่นแหละคือกองทุกข์แต่เราก็สามารถเอากองทุกข์นี่แหละคือธาตุขันธ์ร่างกายนับตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะซึ่งเราอยู่ได้ด้วยการบรรเทาทุกข์มาตลอดตั้งแต่วันเกิดมาแล้ว เอามาเป็นเครื่องมือในการสร้างธรรมขึ้นมาภายในจิตในใจเมื่อเราสามารถสร้างธรรมขึ้นมาภายในจิตในใจของเราได้แล้วธรรมะนั่นแหละที่เราสร้างขึ้นมานั่นแหละจะเป็นสิ่งที่ให้ความสุขแก่เราอย่างแท้จริงนับตั้งแต่เบื้องต้นก็คือจิตมีความสงบดังที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ว่านัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีเพราะฉะนั้นชีวิตของพวกเราจะมีความสุขได้อย่างแท้จริงก็เพราะจิตใจดวงนี้ได้รับการอบรมนั่นเองท่านจึงบอกว่าจิตตังดันตังสุขาวหังจิตที่อบรมดีแล้วย่อมนำสุขมาสู่ตน เพราะฉะนั้นเมื่อชาวพุทธเราคือพุทธบริษัททั้งสี่ได้รีบเร่งขวนขวายในการศึกษาในการประพฤติปฏิบัติธรรมดังที่กล่าวมาพุทธบริษัททั้งสี่ในพุทธศาสนานี้ก็จะมีความเจริญในธรรมมีความสุขในธรรมอย่างแท้จริงเมื่อความเจริญในธรรมเกิดขึ้นมาก็เท่ากับศาสนานั่นแหละคือเจริญศาสนาเจริญไม่ได้เจริญอยู่ในด้านวัตถุไม่ได้เจริญอยู่ที่โบสถ์วิหารศาลาต่างๆแต่ศาสนาเจริญต้องเจริญอยู่ในจิตในใจของพวกเราชาวพุทธคือเจริญในพุทธบริษัททั้งสี่น้อมเข้ามาพิจารณาเข้ามาดูจิตดูใจของตนแล้ว เห็นแต่ความเบิกบานความผ่องใสด้วยธรรมวินัยอยู่เป็นเนืองนิดนั่นแหละคือศาสนาเจริญเจริญในแต่จิตในใจเราเจริญในศาสนาศาสนาเจริญในเรานั่นแหละคือการรักษาศาสนาที่ถูกต้องอย่างแท้จริงเมื่อพวกเราทุกท่านทุกคนพากันล้วนแต่ มีความศรัทธามีความใส่ใจในการรักษาศาสนาคือรักษาจิตใจของตนเองพวกเราทุกท่านทุกคนก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ รับพรนะรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา ง ติโย วิวัชชันตุสัมภโร วิทัสสตุมันเตภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภวะอภิวันทนาเส ริสานิจัง ทาปจายโน จายตาร ธรรม วายทันติ โยวันโน สุขัง ภารัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสา โดยคารโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาน อาเนกาอันตรายาปิ วินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวานโนจา โภคังวุธิจยสวาน สาตวาสาจะอายุจา ชีวเสถีภวตุเต ภาวะตุสัพพบังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวตายสตาโสติภวตุเต ภาวะตุสัพพบังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวตายสตาโสติภวตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆา นุภาเวนะ สัทธาโส ทิ ภาวันตุเต จัดอาหารทานกันเนอะดูแลช่วยเหลือแบ่งปันไปให้ทั่วถึงเนอะทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน